อ <S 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 ขอใจเธอแนละเอรทำไมเขาให้มาสองสองแผ่นที่เหนมุกเขียนว่าอไรเขีนมุกเขียนว่าอะไรด่าอะไรคืออะไรเต๋อดต ไม่รู้หนูคอยบอกผมติดตั้งใจครมได้นะได้นะผมซ้ฟัอยี่ได้ละมั่นใจมากจะมั่นใจครับผมดูดูกันโอเคได้โอเคก่อนเลยนะครับเปออไปเจอแล้วกันมุกจำได้ไหมอยากชวนไหม ก็พอได้ค่ะเหมือนกันเดินได้หมายรับแต่หนูนะหนูหนูลองทำแล้วบอกก่อนหนูขัดตัวเองไหมหรือว่าไม่ขัดมันดูมันยังไม่แบบลองดูไหมหนูยุ่งอะไรอยู่ไหมไม่ไม่ค่ะมีวาดลูกวาดลูกเขาให้ทำว่าลูกครูบ้างได้ไหมอ่ะได้มีทำไมแม่ไปยืนตรงกระจกนี้นะ ไปดิตรงนี้ก็ไดาเนี่ย